สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณดา สวัสดีค่ะ นกแก้วนะคะ นกกิเทนแม็กสปาแอนด์บิวตี้นะคะ วันนี้นะคะเรามีหลักสูตรพิเศษการเรียนการสอนในรุ่นสองเนาะ คุณดาเป็นรุ่นสอง อันนี้เกือบตกรุ่น
ค่ะ
มาวันสุดท้ายนะคะ อันนี้น้องน้องแบบล่าสุดเลยเพิ่งคลอดมาสุดท้าย พอดีมีนักเรียนอ่ะ คือคือเลื่อนเลื่อนการเรียนการสอนไปเพราะว่าเขามีภาระหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างนะเพราะเราจะเรียนแค่สิบห้าท่าน แล้วก็มีการเลื่อนแล้วมีนักเรียนใหม่เก่าที่คอร์สหนึ่งเข้ามาเสริมด้วย ทีนี้ก็เลยเออพี่ดามาอีกมาไหมจะมีว่างแค่สองที่นะมาได้เลยอะไรเงี้ยพี่ดาก็มา มาเพราะอะไรคะ
เพราะว่าที่เรียนไปแล้วตอนเรียนก็รู้สึกว่าทำได้ค่ะ
อืมค่ะ
แต่เวลาไปทำงานจริงๆแล้วเจอปัญหาไม่สามารถตอบปัญหาได้
อืมค่ะ
คือ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะมันรู้สึกเครียดกังวลอยากให้ลูกค้าสวยๆแต่เราไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจคือขาดความมั่นใจเพราะว่าเรารู้ไม่เท่า
<laughs> ไม่แน่ใจ ใช่ใช่ ใช่
เรารู้ไม่เท่าปัญหา เขาเรียกว่าเรารู้ไม่เท่าปัญหา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะภาวะนี้อาจารย์เคยเป็นมาแล้ว
ก็กลัวกลัวทำงานผิดพลาดก็เลยรู้สึกว่าอยากหาคำตอบ
อือฮึ
ก็เลยมาที่นี่ค่ะ
เรียนไปกี่สถาบันแล้วคะ
อ๋อ สถาบันเดียวค่ะ
สถาบันเดียวใช่ไหมเรียนอะไรมาบ้างคะคิ้ว
ค่ะ คิ้วตาปากค่ะ
สไลด์ด้วยไหมคะ
สไลด์ค่ะ
ลายเส้นด้วย
ค่ะ
ทีนี้ตอนเนี้ยอะฟังจากปากคุณดาว่าคุณดาว่าสไลด์กับลายเส้นอะไรดีกว่ากันตอนเนี้ย
ก็ดีต่างกันแต่สไลด์ถ้าสไลด์สวยสวยมากกว่า
ชั่วโมงเนี้ย อืมลายเส้นไม่ใช่ไม่สวยไม่ใช่ไม่ดีนะแต่
สวยมากกว่า ใช่ใช่ใช่แต่อยู่ที่
ต้องใช้งานให้ถูก
ใช่ค่ะ
อืมคือเหมือนที่เราบอกว่าลายเส้นไม่ใช่ไม่ดีดีแล้วก็ใช้ได้
ต้อง ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้แอนตี้เรื่องลายเส้นนะแต่ต้องใช้งานให้ถูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นหัวคิ้วไม่มีใส่ลายเส้นเข้าไปได้ไหม
ไม่สวยค่ะ
ไม่สวย
ไม่ว่าหัวหรือหางนะคะถ้าไม่มีเส้นขนอยู่ไม่สวยค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนว่าถ้าลายเส้นมันจะแนบเข้าไปในเนื้อ
ใช่ค่ะ
ถ้าขนขนจริงๆมันจะฟูขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามันมีเส้นขนอยู่แล้วเราแค่แซม
ใช่ค่ะ
มันจะกลืนกันและเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่แหละนี่ที่คุณดาได้ตอนแรกคุณดาเป็นนับเส้นจริงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเรียนมาอย่างไรก็ตามเขาจะสอนไม่ใช่สอนไม่ดีเขาสอนดี
ค่ะ
ทุกที่สอนดีทุกสถาบันสอนดีแต่เขาไม่ได้สอนเทคนิคถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เออเขาไม่ได้สอนเทคนิคว่าเราควร adapt apply ใช้แบบไหน
ค่ะ
จะเอาเส้นไปแซมตรงไหนเขาเริ่มแบบหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้น
ใช่ค่ะ
นับเส้นกันเลยสับตามผิดก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่ความจริงเส้นขนเราเกิดอย่างนั้นไหม
ไม่ค่ะ
อ่าเห็นไหมมันมันเกิดตามนั้นไม่ได้เพราะบางทีเส้นหนึ่งเส้นสองพอเส้นสามเราเรามันมีขนเต็มไปหมดแล้วเราจะเข้าทำไมจะขึ้นทำไมจารย์บอกตรงนะคะถ้าจะมีเทคนิคการทำลายเส้นอย่าทำลายเส้นที่หัว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องทำหัวเลยอ่ะเพราะว่ามันตอนกรีดสวยไหมอะ
ตอนกรีด
ตอนวางยาชาแล้วกรีดสวยไหมคะ
ก็สวยค่ะ
อ่ะตอนลอกออกมาเป็นไงคะ
ไม่สวยค่ะ
ไม่สวยเพราะ
อาจจะเป็นเพราะฝีมือไม่ถึงหรือว่าใช่ค่ะมัน
ด้วย อ่าแล้วก็สี
ค่ะสีมันไม่ธรรมชาติ
สีไม่ธรรมชาติเพราะถ้าใช้สีอ่อน
ค่ะ
ไม่ติดเลย
ค่ะ
ถ้าใช้สีเข้ม เวลาลอกออกมา
มันก็เกินจริง
ดำ
ใช่ค่ะ
ดำเกินจริงแล้วมันหลอก อย่าลืมว่าลายเส้นแนบกับผิว
ค่ะ
แต่ขนคิ้วจริงฟูขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เวลาทำลายเส้นไปแล้วสรุปแล้วกลับมาเขียนคิ้วไหมคะ
เขียนค่ะ
เขียน เพราะฉะนั้นเราทำสไลด์จะเหมือนเขียนคิ้วเลย
ค่ะ
มันตีโจทย์แตกกว่า
ค่ะ
ซึ่งวันนี้อย่างอย่างคุณอย่างคุณคุณดามาเห็นเห็นคิ้วน้องแพม
ค่ะ
ที่อาจารย์แพมที่ไอเออครูแพมโทษทีผู้ช่วยอาจารย์
ค่ะ
ธรรมชาติไหมคะ
ค่ะธรรมชาติมากค่ะเหมือนใช่ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนเขาทำเหมือนเขาเขียนคิ้วแต่เขาไม่ได้เขียนเนี่ยเขาเรียกสามมิติสไลด์คำว่าสามมิติคือสมจริงที่อาจารย์เรียนให้ทราบไม่รู้ใครจะเรียกยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้อะไรมากจากตรงนี้ไหมคะ
ก็
ได้อะไรมากมากกว่าที่มาเรียนทำคิ้วอย่างเดียวไหมที่มาเรียนนะคะ
มากมายค่ะได้ได้เพื่อนที่ดี มีความสุขกับการเรียนไม่เครียด
อืม
แล้วก็ ถ้าไม่มาที่นี่นะคะรู้สึกว่าจะต้องลองผิดลองถูกแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มากมาย เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นจากอุปกรณ์จะต้องลอง
อืม
มาที่นี่แล้วตอบโจทย์ทุกอย่าง
ใช่ อาจารย์ก็เป็นอย่างนั้น คือลองทุกทุกที่เขาขายอะไรก็ตาม แม้กระทั่งเมืองนอกยังสั่งเข้ามาลอง
ใช่ค่ะ
ลองทุกอย่างสถาบันเขาขายอะไรไปลองเขาหมดอ่ะเพราะว่าเราเราต้องลองให้รู้แล้วมันจะเสียมากกว่านี้
ค่ะ
แต่ทีนี้คืออาจารย์เอาทุกอย่างมารวมที่นี่คือเราลองมาหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วเอามาให้คุณว่าเออเนี่ยมันดีนะ
ค่ะ
แล้วเอาไปลองไปใช้ลองดูแล้วที่อาจารย์ทำให้ดูสไลด์ให้ดูจริงทำให้ดูจริง
ค่ะ
แล้วคุณคิดว่ามันโอเคไหมคะ คุณดาคิดว่ามันโอเคไหม
มากค่ะมาก
เราไม่ได้สอนในการอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
เราปฏิบัติจริงด้วยใช่ไหมเราทำให้ดูจริงด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าทำได้จริงๆ
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่บวมและไม่อักเสบ
ค่ะ
เราแนะนำให้ทำวิธีการ หลังจากไปแล้วดูแลอย่างไรนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าใครอยากเรียนนะคะ อยากเรียนกับนกแก้ว บอกตรงนะคะ นกแก้วมาด้วยใจ สโลแกนง่ายๆ คือไม่สร้างภาพแต่สร้างงาน เอาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย จริงไหมคะ เราสร้างงานให้มันแก้ได้
จริงค่ะ
ตอบอะไร คือถามอะไรตอบได้หมด
ใช่ใช่
เราพยายามจะตอบให้ได้มากที่สุดเพื่อให้คุณมีงานที่ดี
ค่ะ
อาจารย์อยากให้มีช่างดีๆในประเทศไทยเกิดขึ้นเยอะๆค่ะ คิดลูกค้าจะได้สวยไม่พัง วันนี้ขอบคุณคุณดามากๆนะคะ และขอขอบคุณทาง YouTube ด้วยนะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกับนกแก้วได้นะคะสำหรับช่างนะคะ หรือถ้าอยากจะทำคิ้วสวยแนะนำลูกศิษย์ในร้านได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยในในคอร์สได้เลยว่ามีใครบ้าง อาจารย์จะมีไลน์กลุ่มนะคะ ลูกศิษย์ไป ถ้ามีใครเก่งเรื่องไหนอาจารย์จะดูแววนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคุณดาอยู่อยู่ที่ไหนคะ
สมุทรสาครบ้านแพ้วค่ะ
สมุทรสาคร ค่ะ ถ้ามีลูกค้าจะไปบ้านแพ้วหรือสมุทรสาครเนี้ยไม่ต้องบินไปหาอาจารย์ถึงอุดรไม่ได้ยากอะไรเลย เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเออลูกศิษย์คนนี้ทำได้ประมาณไหน ใครแก้งานได้บ้าง เพราะว่าเราจะดูกันในไลน์กลุ่มต่อหลังจากเรียนกันไปแล้ว เราจะดูว่าคนนี้สามารถทำอะไร เหมือนคุณพัฒที่อยู่ปัตตานี ตอนนี้ลูกค้าใต้ไปอยู่กับแกหมดเลย คือไม่ต้องบินข้ามจากใต้มาหาอาจารย์ที่อุดรแล้วนะคะคือไปแก้ที่นู่นเลยอาจารย์ยกลูกค้าให้เลยแล้วมันมันเป็นผลดีกับลูกค้าไม่ต้องบินไปบินมาให้มันวุ่นวายให้เสียตังค์นะคะอย่างนี้แหละจะดูประมาณกันอย่างนี้นะคะถ้าใครต้องการดูช่างสวยๆพี่พี่ดาทำได้แล้วนะดูดูมือโอเคแล้วมีช่างที่พอทำได้ที่นี่ประมาณ สามสี่ ท่านแล้วเดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าให้นะคะไว้ใจได้ไอ้เรื่องล้างคิ้วปิงคิ้วพังทั้งหลายแหละนะคะ add ไอ ดี ไลน์เข้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ว่าลูกศิษย์คนไหนพอแก้ได้คุณไม่ต้องวิ่งไปหาที่อุดรก็ได้นะคะ N O K K E A W แปดแปดแปดนกแก้วแปดแปดค่ะวันนี้นกแก้วกับคุณดาบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ